Angel Fairy Good Soap เป็นสบู่กลีเซอรีนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ผสมไขมันสัตว์และไม่มีโซดาไฟ สบู่ในท้องตลาดทั่วไปจะมีส่วนผสมของกลีเซอรีนน้อยมากค่ะ คุณสมบัติหลักของกลีเซอรีนสามารถล้างทำความสะอาดได้ลึกถึงรูขุมขนโดยไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิว และไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีผิวที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น มีความชุ่มชื้นมากขึ้น ป้องกันชะลอลดเลือนการเกิดริ้วรอยได้ดีค่ะ และก็ยังมีส่วนประกอบสารสกัดซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมที่อัดแน่นอยู่ในสบู่ก้อนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น alpha arbutin ที่ช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใส ฝ้ากระรอยแผลเป็นจุดด่างดำให้จางลงนะคะ ส่วนผสมของคอลลาเจนทำให้ผิวของคุณมีความยืดหยุ่นและตึงกระชับนะคะ ลดเลือนชะลอและป้องกันการเกิดริ้วรอยได้ดีค่ะ ยังมีส่วนผสมของ retinol palmitate salicylic acid ที่ช่วยลดสิวอักเสบ สิวอุดตัน และยังมีส่วนผสมของ Witch Hazel Extract นะคะ ทำให้รูขุมขนกระชับ และมีผิวหน้าที่เรียบเนียนค่ะ ด้วยคุณภาพที่คับก้อนขนาดนี้ค่ะ เป็นเหตุผลที่ทำให้ Angel Fairy Good Soap มีราคาสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดและวิตามินต่างๆ ที่เราใส่ในปริมาณที่เยอะมาก เพื่อประสิทธิภาพที่สูงและผลลัพธ์ที่ชัดเจน ถ้าคุณลูกค้านะคะอยากได้แค่สบู่ที่แค่ล้างทำความสะอาดแค่นั้น คุณไม่ต้องซื้อ Good Soap ก้อนนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากแก้ปัญหาผิวต่างๆที่คุณมีและต้องการผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ Good Soap ก้อนนี้ช่วยคุณได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีฝ้าหนาแค่ไหนนะคะ หรือมีสิวเยอะมากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวที่เกิดจากการแพ้สารสเตียรอยด์มาก่อนนะคะ เพียงแค่คุณนำฟองพอกทิ้งเอาไว้ สามถึงห้า นาที เพื่อให้สารสกัดและวิตามินต่างๆ ซึมลงสู่ผิวนะคะ แล้วค่อยล้างออก ปลอดภัยแม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ไอรินการันตีว่าทุกปัญหาผิวที่คุณมีจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ ตั้งแต่ก้อนแรกที่คุณใช้ค่ะ มีสองขนาดนะคะ เริ่มต้นจากขนาด ยี่สิบห้า กรัม ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และขนาด ห้าสิบ กรัม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ